สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม GTA San นะครับผม เป็นเกม GTA ออนไลน์นะครับผม โดยใช้ samp นะครับผม อ่า สำหรับใครที่อยากเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้นะ อ่า ผมลืมบอกไปว่าเซิร์ฟเวอร์นี้ชื่อว่าเซิร์ฟเวอร์ GTA Green Light นะครับผม อ่า สำหรับใครที่อยากเล่นเซิร์ฟนี้ผมจะทิ้ง อ่า ลิงก์ อ่า ไว้ด้านล่างคลิปนะครับผม อ่า เราก็สามารถกดเข้าไปที่ อ่า ที่ผมทิ้งไว้นะ แล้วก็ อ่า เชื่อมต่อเข้ามาได้เลยนะ จะเป็น ไอ พี นะครับผม อ่า หรือไม่จะเป็น อ่า หรือไม่ก็จะเป็น อ่า เพจ อะไรอย่างนี้ เราก็เข้าไปถามแอดมินได้นะครับผม อ่า อ่า นี่ก็คือจุดเกิดเด็กใหม่นะครับผม อ่า เราก็จะมี อ่า ประมาณนี้นะ จัดอันดับผู้เล่นนะครับผม เอาขวัญเด็กใหม่นะ ใครที่สมัครใหม่เข้ามานะครับผม อ่า ตรงนี้ก็เป็นรับของขวัญชดเชยนะครับผม ก็เป็น อ่า ร้านสะดวกซื้อ ตู้ธนาคารอะไรประมาณนี้เนาะ วันนี้เราจะพาไปทำงานกันนะครับผม อ่า เพราะว่าใน part ที่แล้ว ผมพาทุกคนมารีวิวระบบ อ่า เล็กๆน้อยๆนะครับผม แบบฉบับรวดเร็วนะ ก็ยังไม่ได้ทำงานกันนะครับผม แบบ อ่า เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำงานกันว่า อ่า มีงานอะไรน่าสนใจบ้างนะครับผม อ่า แล้วก็ทำการกดปุ่ม กดปุ่ม Y นะครับผม อ่า ไปที่กระเป๋าสัมภาระนะครับผม แล้วก็ไปที่สิ่งของทั่วไปเนาะ แล้วก็เครื่องนำทางนะครับผม หรือว่า หรือว่าจะใช้ อ่า ทับ จี พี เอส ก็ได้นะครับผม เราก็จะสะดวกขึ้นมานะ นิดนึงนะ นะครับผม แล้วก็กดไปที่ อ่า งานถูกกฎหมายนะ นี่ก็จะมีงานประมาณนี้นะครับผม ก็จะมีสองงานใหม่นะครับผมที่เข้ามาเนาะ ก็จะมีลากกวางนะครับผม ขุดน้ำมันดิบนะ วันนี้ผมจะพาทุกคนไป อ่า ทำงานเก็บผักกาดละกันนะครับผม อ่า ปึ๊บ แล้วก็กดตกลงไปนะครับผม อ่า แล้วก็เรียบร้อยนะ เราก็จะมี อ่า เส้นทางบอกนะครับผม บน อ่า จี พี เอส มินิแมป เรานะครับผม อ่า งานนี้คือเราจำเป็นต้องมี อ่า ถุงมือด้วยนะครับผม นี่เราก็ต้องซื้อตรงนี้นะ ร้านสะดวกซื้อนะครับผม นี่เราก็จะมี อ่า ถุงมือ เอ้ย ขออภัยครับ <laughs> ถุงมือนะ รวนเลยเห็นไหม อ่ะ ถุงมือเก็บผักนะครับผมก็ อ่า อันละห้าร้อยนะ เราก็กดซื้อไป ซื้อไปเลยห้าอัน เอ้ย <laughs> หลวนหลวน โอเคห้าร้อยนะ อ่า ซื้อ ซื้อเข้าไป ซื้อเข้าไป อ่า เรียบร้อย เราซื้อไม่ได้แล้วนะ เพราะว่า ถุงมือเก็บผักก็จะเก็บได้ประมาณห้าชิ้นนะครับผม นี่ เราก็ดูในนี้ได้เนาะ อ่า เมื่อกี้ผมกดผิดนะ ซื้อเหยื่อมานะครับผม อ่ะ สำหรับใครที่ซื้อเหยื่อมาอะไรเงี้ย แบบกระเป๋านี่มีช่องกระเป๋าตรงนี้ใช่ไหม ถ้ามันเต็มใช่ไหม เราก็กดคลิกเข้าไปทิ้งได้นะครับผม นี่ทิ้งปุ๊บใส่จำนวน จำนวนนะ อ่า โอเค เราก็จะทิ้งไปนะ กระเป๋าเราก็จะว่างนะครับผม นี่เราก็ นำของอื่นมาใส่ได้นี่ ถุงมือเก็บผักเนาะ เรา เราตันแค่ห้านะครับผม ซื้อได้แค่ห้าชิ้น โอเค เมื่อเราพร้อมแล้วนะ เราไปกันเลยนะครับผม อ่า ตรงนี้เป็นจุดเบิกรถนะครับผม แล้วก็ มาเบิกได้เนาะ เสียหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ไปนะ ตามจุดที่เรา อ่า มาร์กไว้บนแผนที่นะ อ่า ใน อ่า ในเมืองนี้ก็คือเราต้องขับรถเลนขวานะครับผม อ่า ถ้าขับเลนซ้ายนะ อืม ชนกันยับนะ ไม่ใช่ว่าชนกันยับนะ เพราะว่าเราขับไม่ถูกเลนอะไรเงี้ย เออ มันจะชนกันนะครับผม ก็จะทำให้แบบ เวลา อ่า หน่วยงานเขาทำงานอะไรเงี้ย ไล่จับผู้ร้ายอะไรอย่างงี้ มันก็จะทำให้เขาแบบ เสียเวลานะครับผม เวลาชนกันอะไรเงี้ย อืม ก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ นะครับผม แต่ถ้า อ่า สมมุติว่าถ้าเราอยู่คนเดียวไม่มีใครเนี่ย แบบขี่ไม่ ไม่มีใคร อ่า ขี่ ขี่แม่งเลยนะ ขี่แม่งเลยอย่างงี้เลย <laughs> ไม่ ไม่มีใครเห็นนะ เออ ไม่มีใครเห็น ไม่เป็นไรนะ อย่าไปซีเรียสนะครับผม เล่นถ้าเล่นให้สนุกนะ เออ ก็จำไปเลยนะ อ่า ขึ้นไม่ไหว ขึ้นไม่ไหวนะ อ่า นี่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม เป็นจุดเก็บผักกาดเนาะ อืม ตึ๊ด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  อ่า เรามาถึงนะ เราก็ตึ๊ด อ่า เรียบร้อย จอดรถนะ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า ที่เบิกรถเหมือนกันนะ เวลารถเราหายอย่างเงี้ย เวลามันหายไปแล้วก็มาเบิกตรงนี้ได้นะครับผม สะดวกมากนะ นี่แล้วเป็นจุดเก็บผักกาดนะครับผม นี่หัวยังใหญ่เลยนะ ไปเดี๋ยวเอาไปขายกันนะครับผม อ่ะ ปึ๊บเลยกดปุ่ม N นะครับผม เพื่อเก็บนะ อ่า เดี๋ยวมาดูกันว่าเราเก็บได้กี่ชิ้นนะครับผม นี่เรากดเข้าไปในกระเป๋านะ สิ่งของทั่วไปนี่ อ่า ส่วนด้านหลังนี่ก็คือ อ่า จำนวนที่เก็บได้นะครับผม เราไม่สามารถเก็บได้มากกว่านี้นะ ก็คือ ยี่สิบ ชิ้นนะ ตอนนี้ เราเก็บได้หนึ่งชิ้นแล้วนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมลองเก็บสักครู่นะ ตอนนี้เราก็ ไม่รู้ว่า อ่า ผักกาดเนี่ยมันราคาเท่าไหร่นะในตลาดนะครับผม ไม่เป็นไรนะ แต่ผมแนะนำนะว่าถ้าเราเข้ามาเล่นนะเราก็ควรไปตลาดเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะ หรือตลาดขายของนะครับผม เพื่ออะไรนะ เพื่อไปเช็คราคาสินค้านะ ราคาไอเทมนั่นแหละ นะว่ามันราคาเท่าไหร่ อันไหนแบบทำแล้วมันได้เยอะอย่างเงี้ย เราก็ดูแล้วเราก็ ไปทำตามงานนั้นๆนะ มันก็จะทำให้เราฟาร์มเงินเร็วขึ้นนะครับผม อ่า ก็รอผมเก็บสักครู่นะครับผม อ่า ก็จะมีเสียง อ่า มอไซค์นะ เสียงดังนิดนึงนะครับผม อ่าเดี๋ยว เราดับเครื่องก่อนนะ น้ำมันหมดนะ ประหยัดน้ำมันเพื่อชาตินะครับผม ไม่ใช่หรอก <laughs> เพื่อตัว เพื่อ เพื่อตัวเราเองแหละ เออ ใช่ไหม โอเค เราเก็บต่อนะ จ้ำยาวเลยนะครับผม ยาวไป นี่เราก็จะได้ เอ็กซ์ พี ด้วยนะ ด้านล่างเราก็จะมี เอ็กซ์ พี ขึ้นนะ ได้ ได้รับครั้งละหนึ่งนะครับผม อ่ะ แล้วก็จะมีการอัพเลเวลนะ ซึ่ง อ่า เมืองนี้จะเป็นการอัพเลเวลด้วยตัวเองนะครับผม ซึ่ง เลเวลจะไม่อัพแบบอัตโนมัตินะครับผม อ่ะ ถามว่าทำยังไงนะ ก็ ก็เมื่อเรา อ่า เมื่อเราเก็บ เอ็กซ์ พี ครบหนึ่งร้อยใช่ไหม เพราะว่าเราเวลหนึ่งน่ะ เออ เราก็กดตัว Y นะ อ่า เข้าไปที่สถานะตัวละครนะครับผม ก็จะมี อ่า ข้อมูล ต่างๆมากมายนะ แล้วก็จะมีนี่ตรง ดูตรงนี้นะครับผม ก็คือเงินอัพเลเวลนะครับผม ใช้ ห้าพัน นะ ในการอัพเลเวลนะ นี่ เวลาเราเก็บ เอ็กซ์ พี ครบหนึ่งร้อยใช่ไหม เราก็ มากดตรงนี้นะ อัพเลเวลนะครับผม เมื่อเรามีเงินครบ ห้าพัน แล้วนะครับ อ่า กดปุ๊บ อ่า ผมมีค่าประสบการณ์ไม่เพียงพอนะครับผม เพราะว่า เอ็กซ์ พี ผมมันยังไม่ถึงหนึ่งร้อยนะ เราก็ยังอัพไม่ได้นะครับผม อ่ะ ก็คือเลเวลสำคัญยังไงใช่ไหม ก็ ในช่วงแรก ช่วงแรก อ่า ช่วงแรกของ ของ ของเรา ช่วงแรกของการเล่นนะ ก็คือ เวลสองเนี่ย คือเราจะสามารถปล้นธนาคารได้นะครับผม สำหรับ อ่า ประชาชนนะ ประชาชนนะ แต่หน่วยงาน อ่า ตำรวจกับหมอจะไม่สามารถปล้นได้หรือทำงานผิดกฎหมายได้นะครับผม ส่วนเลเวลสามจะเป็นการทำงาน อ่า งานดำนะครับผม งานดำทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น อ่า งานดำทั้งหมดนะครับผม ขอไม่พูดแล้วกันนะ นี่ก็จะมี อ่า เดี๋ยวครับผมให้ดูแล้วกันนะครับผม นี่ก็จะมีงานผิดกฎหมายนะครับ โอเค เรากดเข้าไปนะ เราก็จะมีประมาณนี้ ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณสี่งานนะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วส่วน เอ่อ การแลกเงินแดงนะ จะเป็นการ เอ่อ หานะครับผมเป็นคำใบ้เหมือนกันนะแต่แต่ผมยังไม่ได้เอาลงนะครับผมเพราะว่ามันยังไม่มีในแผนอ่าในยังไม่มีใน จี พี เอส นะอ่าทั่วไปก็จะเป็นการอ่าคำใบ้นะครับผมถ้าเราคลิกเข้าไปก็จะเป็นคำใบ้อธิบายว่าจุดจุดนี้อยู่ตรงไหนนะเราก็ลองหากันดูนะครับผมส่วนเงินแดงนี่ก็ต้องอ่าหากันก่อนนะหาไปกันก่อนนะเดี๋ยวรอแอดอัปเดตนะครับผมรอแอดมินอัปเดตอ่าเราเก็บเรียบร้อยแล้วนี่สมมุติว่ารถเราหายนะเราก็เบิกตรงนี้ได้นะเดี๋ยวเราเอาไปขายกันเนาะโอเคนี่เราก็ต้องมันก็จะเป็นรถอ่ารถบ๊อบว่าเวลตันเนาะประมาณนี้นะครับผมกดปุ่ม N นะอ่าเป็นรถขนผักนะครับผมอ่าเราก็เบิกรถได้นะเวลารถเราหายเราก็ใช้รถนี้ได้เนาะอ่าตอนนี้ไม่มีไม่มีใครเลยนะเหงามากนะเมืองนี้เหงาจริงนะครับผมไม่มีใครสักคนเลยไม่มีใครย้ายมาเลยนะครับ <laughs> พี่ผมคนเดียวนะเหงาจริงนะครับใครอยากเล่นนะก็แวะมาได้นะครับผมอ่าแวะมาทดสอบระบบกันได้มาลองเล่นกันได้นะครับอืมแอดมินใจดีนะครับผมมีอะไรก็ติดต่อแอดมินได้เลยในที่ fanpage หรือว่า Discord นะครับผมอ่าตอนนี้เราก็ผ่าเลยนะไฟแดง <laughs> ไม่มีใครอยู่นี่แล้วก็อ่าถ้าเราจำอ่าว่าจุดจุดนั้นอยู่ไหนไม่ได้ใช่ไหมเราก็ จี พี เอส อย่างเดียวเลยนะครับเราก็ชินเนาะเพราะว่าช่วงแรกๆเราก็ไม่รู้เลยว่าจุดอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยอ่าถ้าเราจำได้แล้วเราก็ไม่ใช้ก็ได้นะครับผมอ่าตัวนี้ก็เป็นจุดตลาดขายของนะครับผมอ่าก็จะมีของมานี่ประมาณนี้นะครับผมตอนนี้อะไรแพงสุดนะปลาแซลมอนนะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบหกบาทนะครับผมเมื่อกี้ผมไปทำเลยนะผักกาดใช่ไหมอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าก็ถือว่าแพงอยู่นะอ่าก็ไปขายกันผักกาดอยู่ไหนผักกาดอยู่ไหนอ่าผักกาดเดี๋ยวเราเดินดูสักครู่นะปลาทะเลนะมีผักกาดอยู่ตรงนี้นะครับผมกดตกลงนะใส่จำนวนที่เราจะขายได้เลยนะครับผมสะดวกมากๆแล้วก็ใส่ไปยี่สิบนะมียี่สิบอันตืบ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 อ่าเราก็ขายเรียบร้อยนะได้รับเงินมาอ่าสองพัน สองพัน อ่า สองพันห้าร้อยแปดสิบบาทนะครับผมก็ถือว่าเยอะอยู่นะเพราะว่าอ่าราคาตอนนี้มันก็ไม่ไม่ถือว่าต่ำมากนะถือว่าอยู่กลางๆนะครับผม อ่า ตรงนี้ก็อ่านเดี๋ยวมาดูจุดตรงนี้กัน จุดตรงนี้ก็คือกาชาปองของแต่งตัวนะครับผม ซึ่งเราสามารถใช้เงินเขียวเนี่ยซื้อได้เลยนะ กดปุ่ม N นะครับผม แล้วก็จะมีหน้าต่างขึ้นมา อ่า ก็จะประมาณ ร้อยห้า ร้อยห้า ร้อยห้าเก้าบ้าแหละครับ ไม่ใช่นะ แสนห้า ผมพูดผิดนะ ขออภัยด้วยนะครับผม แสนห้านะครับผม อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นกระชาปองของแต่งตัวนะครับผม ใช้สิบฟองนะ ใช้ไข่ไก่ทองคำ ไม่ใช่ เดี๋ยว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  ไข่ไก่ ไข่ไก่เฉย ไข่ทองคำนะ ไม่ใช่ไข่ไก่นะ เออ อ่า นี่ก็จะเป็นร้านค้าประจำเซิร์ฟเวอร์นะครับผม แล้วก็ซื้อได้นะ มีกระเป๋าเลเวลหนึ่ง นี่ก็จะเพิ่มช่องได้นะ มันก็ดีมากนะครับผมตอนนี้ อ่า ส่วนของอื่นๆก็อาจจะรออัพแอดมินเขาอัปเดตเข้ามานะครับผม แอดมินอัปเดตเข้ามา อ่า โอเค นี่เซ็ตหมวกกันน็อก แล้วก็ซื้อได้นะครับผม พันห้านะ แล้วก็เข้าไปที่อุปกรณ์แต่งตัวนะ นี่จะมีใช้ไปปึ๊บ หล่อเท่อะครับ หล่อเลย ใส่ปึ๊บหล่อเลยนะ อ่า ผมลืมบอกไปว่า หมวกกันน็อกเนี่ยสำคัญมากเหมือนกันนะครับผม ถ้าเราไม่สวมหมวกกันน็อกแล้วขับขี่มอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ย เราอาจจะโดนแบบ โดนจับได้นะ อ่ะ โดน ไม่ใช่โดนจับนะ โดนใบสั่งได้นะครับผม เพราะว่า อ่า เจ้าหน้าที่เขาสามารถให้ใบสั่งเราได้ด้วยนะ ต้องระวังกันด้วยนะครับผม แต่ถ้าเราขับ อ่า เอา ถ้าเราขับ อ่า รถยนต์ก็ไม่เป็นไรนะ แต่เราควรมีใบขับขี่ด้วย นี่ก็จะมีข้อความขึ้นเห็นไหม ว่าคุณกำลัง อ่า ขับขี่ยานพาหนะโดยไม่มีใบขับขี่นะ ก็เราทำ